หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณได้สนใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชา เอชา เรามีเรื่องราว
สรุปว่าเธอจะกินอะไรคะ สาวจะกินอิตาลีหรือจะกินอาหารใต้เธอเลือกเลย คนนึงจะกินอย่างนึงคนนึงจะกินอย่างหนึ่งฉันปวดหัว
เจ๊บุ๊กมีร้านหนึ่งตรงบรรทัดทองอะ
ร้านอะไร
เป็นร้านอาหารใต้มีร้านอิตาเลียนอยู่ข้างในด้วย เป็นเมนูแบบฟิวชั่น
หล่อนเพอจ้ามันจะมีร้านอาหารใต้อยู่ในร้านอิตาเลียนได้ยังไงจ้า
มีสิ
ชื่อร้านว่าอะไร
ร้านนิยมปักใต้บรรทัดทอง
ไปเลยนิยมปักใต้บรรทัดทอง
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่า
อุ๊ยคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ ไม่ได้ acting ละครนะคะ แต่วันนี้ตลาดสดพระรามสี่นะคะ จะพามากินอาหารใต้แบบฟิวชั่น จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวบุโกะอาสาพาไปชิม ตามมาเลยค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคักรีบเข้ามาจอยข้าวแกงพะแนง ฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง
โอ้โหมีจริงด้วยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยอาหารใต้กับอาหารอิตาเลียนแหมนึกว่าหลอก ถ้าเกิดหลอกนะเจอแน่ชุดใหญ่แน่จะหนู
ไม่หรอกจ้าเจ๊บุ๊กนิยมปักใต้เนี่ย เกิดจากความรักของเชฟไอ เชฟอาหารอิตาเลียนสาววัย ยี่สิบสี่ ปี ที่ชื่นชอบการทำอาหารมาตั้งแต่วัยละอ่อน กับหนุ่มแม็ก พี่บ่าวจากสงขลาคนนี้ ที่ขนเอาสูตรเด็ดเคล็ดลับจากใต้มาเพียบ และหลังจากทั้งคู่มาเจอกันก็เลยเกิดเป็นร้านนิยมปักใต้ ร้านอาหารใต้ที่แอบเก๋มีอาหารอิตาเลียนซ่อนอยู่ข้างใน ส่วนรสชาติรสใจจะจึ้งไม่จึ้งงานนี้เจ๊บุ๊กต้องลองแล้วแหละ
อ่าผัดสตอ
ใช่ค่ะ
เหมาะกับคนสตอแบบพี่จังเลยค่ะ ต้องกินกับข้าวนะ สตอมันมากเลยอ่ะกะปิหอมมากปกติมันจะมีกลิ่นแรงอ่ะแบบเนี้ยมันนัวๆเนาะสตอก็คือเป็นสตอแบบไม่ได้ลูกใหญ่มาก
สตอมันมีหลายแบบ มันจะมีทั้งสตอที่แบบเป็นเม็ดเล็กแล้วก็ขม
ค่ะ
แต่ว่าที่ร้านเนี่ยเราใช้เป็นสตอคัดอย่างดี แล้วเราก็เลือกสตอที่มีความหวานมัน เพราะฉะนั้นเวลาทานเนี่ยอร่อยแน่นอน
เท่าไหร่คะอันเนี้ย
อ่ะราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สตอเนี่ยผัดใส่หมูสับใส่กุ้งด้วยและที่สำคัญกินกับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยมากสตอยังติดใจอยู่เลยมาต้องสั่งอันนี้เลยคอมเมนต์เลยอันนี้อร่อย
ปลากระพงทอดกรอบผัดซอสนิยมค่ะ ซอสนิยมมาจากชื่อของร้านนิยมปักใต้
อืม ข้างในนี้มันมีแบบ พริกไทยอ่อนนะคุณผู้ชมนะ อืมต้องบอกคุณผู้ชมว่าบุโกะเดินทางไปหลายที่มากแล้วก็ไปชิมอาหารไทยหลายแบบต้องบอกว่าเมนูเนี้ยปลากระพงเขาว่ากรอบนอกนุ่มในจริงๆแล้วไม่มีก้างเลยแล้วไอ้น้ำซอสที่ไปเคลือบปลากระพงอ่ะพอกินคู่กับเครื่องต่างๆอย่างเช่นพริกไทยอ่อนพริกขี้หนูสดกระเทียมที่ผัดเข้ากันแล้วมีพริกทอดนะมันอร่อยมากกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วถ้ายิ่งกินกับข้าวด้วยนะ มีข้าวหม้อก็หมดหม้อนะฉันพูดนะเมนูนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูนี้คุณผู้ชมต้องสั่งอีกเมนูนึงนะ
เข้าเมนู recommend อีกหนึ่ง ก็เอาให้ข้าวหมดหม้อไปเลยสิจ๊ะ ปลากระพงทอดกรอบซอสนิยม เมนู signature ของร้านเขาใช้ปลากระพงสดๆ มาเลาะก้างจนเกลี้ยง แล้วทอดจนปลาเนี่ยกรอบแล้วก็ฟูเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ จากนั้นนำไปผัดกับซอสมะขาม สูตรเฉพาะของทางร้าน ผัดไปจนซอสงวด เคลือบเนื้อปลาทุกชิ้น แล้วก็คลุกเคล้ากับสมุนไพรอีกนิดหน่อย โอ้โห อร่อยไม่ง้อน้ำจิ้มล่ะ จานนี้ว่าเด็ดแล้วยังจ้ะ เพราะมาร้านอาหารใต้ จะให้ขาดแกงเหลืองได้ไง ไหนๆ รสชาติเป็นไง เจ๊บุ๊กชิมสิ
ร้านของเขาเนี่ยมันจะไม่มีติดหวานเลยคืออาหารใต้อ่ะมันต้องทำถึงเครื่องร้านเขาคือเข้มมากเนื้อปลาเขาอ่ะมันแบบสดจนแบบมันสู้ฟันอ่ะมันแบบอร่อยอ่ะ
จุดเด่นของตัวแกงเหลืองเนี่ยอาหารใต้ทุกอย่างต้องมาจากใต้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยอดมะพร้าวเราใช้ยอดมะพร้าวอ่อนที่อ่อนจริงๆตัวนี้เนี่ยพริกแกงที่ร้านใช้พริกแกงตำมือเราจะไม่ใช้เครื่องบดพอเป็นเครื่องจักรถ้ามันบดเนี่ยกลิ่นความหอมของเครื่องเทศมันจะลดลง
อ๋อ อืม ฉันขอกินอีกคำแล้วกันนะแกงส้มมันต้องกินกับข้าวสวยเหมือนจะเข้ากัน เมนูนี้ เป็นเมนูที่สามที่ต้องสั่ง
แกงเหลืองชามนี้ได้แรงอกไปอีกหนึ่ง ร้อยแรงจริงๆ พริกแกงแต่ละตัวเชฟไอลงใต้ไปหาเองชิมเองเลยจ้า ร้านไหนเด่น ก็เลือกตัวเด็ดของร้านนั้นมา อย่างพริกแกงเหลืองถ้วยนี้เป็นพริกแกงตำมือจากนครศรีธรรมราช ไม่ร่อยยังไงไหว ซดแกงเหลืองจนเผ็ดปากเบิร์นไปแล้วเรามาเบรกความเผ็ดด้วยเมนูเด็ดที่ใครกินก็ติดใจนี่เลยจ้ะหมูโคะที่เขาจะใช้หมูสามชั้นคัดอย่างดี ต้มในน้ำสต๊อกจนนุ่มลิ้น ผัดกับซีอิ๊วหวานให้เป็นคาราเมล ใช่ค่ะ มันเป็นคาราเมลจริงๆ เห็นละโอ้ยหิวเลย
อืมมันให้ความรู้สึกเหมือนเด็กๆอ่ะเด็กๆชอบกินหมูสามชั้นจิ้มกับแบบซีอิ๊วดำเมนูนี้อร่อยเด็กๆมาต้องชอบแน่เลยเมนูนี้ขนาดเรายังชอบไม่อยากจะพูดอะไรเยอะรู้แต่ว่าอร่อยอ่ะอยากให้ลองมาสั่งเองอ่ะ
ไม่พูดเยอะต้องไปลองจ้า อ่ะ เครื่องติดแล้วไปต่อใบเหลียงผัดไข่เมนูที่ร้านอาหารปักใต้ต้องมี เชฟไอบอกว่าเมนูนี้ถ้าจะให้ดีให้อร่อย นอกจากใบเหลียงจะต้องอ่อนแล้ว การคุมไฟสำคัญสุด ที่นี่เขาจะใช้เทคนิคการคุมไฟแบบครัวจีน คือการดูจังหวะไฟอ่อนไฟแรงแหม่เชฟแกละเมียดจริงๆ การคุมไฟแบบนี้เชฟบอกว่าเพื่อที่จะได้ความหอมแถมไข่ที่เอาไปผัดเนี่ย ก็ยังไม่แห้งอีกด้วยละค่ะ
ใบเหลียงผัดไข่ชิมเลย
มันมีความจุยซี่
อืมอ่อนจริงด้วย ไม่แข็งเอออ่อนจริงด้วยอันนี้เป็นเมนู basic อยู่แล้วแหละมากินกับข้าวก็อร่อย
มาต่อที่อาหารอิตาเลียนที่ซ่อนอยู่ก็ไม่ธรรมดานะหนู วันนี้จัดเลยโบโลนีสเนื้อ ตัวนี้เชฟไอผัดผักสามสีกับมะเขือเทศนำเข้าจากอิตาลี และเขาก็จะใช้ไวน์อย่างดีในการผัดจานนี้ ไอ้เต้าแม็กหวานอกหวานใจชอบมาก ถึงขั้นเอ่ยปากว่ากินที่ไหนไม่ได้แล้วแม่หวานไม่ไหว ส่วนอีกจานก็เป็นแบบฟิวชั่นที่ทำให้ร้านนิยมปักใต้เป็นที่รู้จัก ดูสิเจ๊บุ๊กกินแล้วจะว่ายังไง
ตัวนี้เป็นรีซอตโต้น้ำพริกมันไข่ปูค่ะ
อืมอันนี้มันเหมือนข้าวเอามาคลุกกับน้ำพริกปูอ่ะไข่ปูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออมันมันมันแปลกๆดีคุณผู้ชม ข้าวมันหนึบหนึบสุกกำลังดีไม่เละอืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไม่หยุดเลยนะเจ๊ส่วนอีกหนึ่งเมนูขายดิบขายดีก็จานนี้ลาซานญ่าคั่วกลิ้ง บอกเลยว่าคั่วกลิ้งเขาใช้เวลาทำนานกว่า ห้า ชั่วโมง แต่ คั่วกลิ้งกับชีสมันจะเข้ากันได้ยังไง
ตอนดมอ่ะมันไม่ค่อยมีความใต้เท่าไหร่เธอกินเลยค่ะ อืมเธอคั่วกลิ้งจริงด้วยอ่ะมันแปลกดีนะแต่มันเข้ากันได้ไงก็ไม่รู้อ่ะมันอธิบายไม่ได้นะคุณผู้ชมว่ารสชาติมันเป็นไงแต่มันรู้ว่ามันมีคั่วกลิ้งข้างในแล้วมันเข้ากันได้ดีเพราะการที่เธอจะมาใส่แกงใต้โรยชีสเนี่ยฉันไม่อินนะฉันพูดเลย แต่มันเข้ากันได้ดี เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูที่ขายดีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้อีกหนึ่งเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งอย่าว่าคุณอย่างนี้นะพี่อยากกินไปสอนพี่ทำหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
บ้ามันเยอะไปแล้วแกมันกระเทียมมันเยอะไปอ่ะมันเข้ากันได้ไงอ่ะมันเข้ากันจริงๆเธอ ทำบ่อยไหม
แค่ปีละครั้งก็พอละค่ะ
มันเหนื่อย
มันหายากต้นอ่อนกระเทียมจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะหาได้แค่ปีละหนึ่งครั้ง
อ๋อ หายากนะร้านที่จะขายได้แบบหลักหมื่นไปปลายทุกๆวัน
ไหว้สัมภเวสีหน้าร้าน ตอนเย็นแล้วเราให้น้องจุดธูปแต่ว่าไม่ติด ลูกค้าไม่เข้าร้านเลย ไม่เข้าแบบไม่มีเลย
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
รวมด้วยช่วยขายโดยดีนี่ Clean and Fresh ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
เอาละจ้าเชฟไอจ๋าไหนจ้าเมนูที่ทุกโต๊ะจะต้องสั่งนั่นก็คือเมนูชื่อว่า
พาสต้าแกงคั่วปูนิ่มใบชะพูค่ะ
พาสต้าแกงคั่วปูนิ่มใบชะพู
ใช่ค่ะ
ทุกโต๊ะต้องสั่งเพราะว่าอะไร
พออร่อย
อืมจริงหรือเปล่า
เชฟไอมั่นใจแบบนี้เจ๊บุ๊กก็เลยขอลองหน่อย ดูสิรสชาติจะออกมาเป็นยังไง
ตัวน้ำพริกแกงคั่วค่ะ
อ่าเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลย
ใช่ค่ะพริกแกงตำมือค่ะ ถ้าสังเกตจะมีความเป็นเม็ดๆของเครื่องแกงให้เหลือ
อ๋อ
texture ของพริก
ของมันไว้ด้วยหอมเลยอะแบบอยากกินเลยอะ
ใช่ ตัวเส้นอ่ะวันนี้เราใช้เป็นเส้นแกลเลตเต้ค่ะ เป็นเส้นนำเข้าจากอิตาลี ความพิเศษของตัวเส้นตัวนี้ตรงที่ขอบเขาจะเป็นขอบหยักเป็นริบบิ้น
เออใช่
แล้วตัวเส้นเนี่ยเขาจะมีขีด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 
อ่าใช่
เป็นร่องเพื่อที่ตัวซอสอะค่ะเขาจะได้เคลือบ
ไปอยู่ตามร่องมันจะได้อร่อยเวลากินเข้าไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่นี่มีเส้นให้เลือกแบบจุกๆถึง สิบเอ็ด แบบ สิบเอ็ด เส้น และทุกเส้นบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากอิตาลีทั้งหมดจะแกเขวปะล่ะใครที่เป็นสายอิตาเลียนอิตาใจเนี่ยอยากลองเส้นแปลกๆก็ไปตามกันได้จ้ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งก็ตามด้วยเฮฟวี่ครีม
เพราะปกติมันต้องใช้กะทิ
กะทิเราก็ใช้ค่ะ แต่ว่าเราจะลืมความอิตาเลียนไม่ได้จะได้
เดี๋ยวจะดูซิว่ามันจะเข้ากันไหมเธอเพราะกลิ่นมันใต้ใต้อ่ะ
แล้วเราก็ จะใส่ตัวใบชะพูลง
มา มันต้องลองงวดไหมหรือไม่ต้อง
เนี่ยได้แล้วค่ะ
โอเคอังั้นปิด
ปิดไฟได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะวางปูนะ
เอออุ้ยฉันทำเก่งนะ น่ากินมากเลยฝีมือฉันเนี่ยมันน่ากินจริงๆเธอจ๋าชิมเลยนะ โอ้มันเข้ากันได้ไงอ่ะเธอ มันเข้ากันจริงๆเธอ อืมมันมีความเข้ากันเพราะว่าปกติแกงกะทิอ่ะมันจะมีความหวานความมันของกะทิแต่เนี่ย มันมีความมันความหอมของครีมแต่ไปตัดเผ็ดร้อนของพริกแกงแล้วก็กลิ่นปูนิ่มใบชะพูทำให้กลิ่นเนี้ยเป็นอาหารใต้ที่เป็นฟิวชั่นที่มันผสมกับอิตาเลียนได้ดีและไอ้ตรงตัวเส้นมันอะแทนข้าวหรือขนมจีนได้
ใช่ค่ะ
เข้ากับปูนิ่มดีๆปูนิ่มอร่อยมากเลยเธอนี่อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยจริง number one ของการมันทำเป็นฟิวชั่น
หมดข้อสงสัยทำไมทุกโต๊ะต้องสั่ง แต่วันนี้มาบุกครัวเชฟไอทั้งทีจะหยุดที่เมนูเดียวไม่ได้จ้ะ เจ๊บุ๊กขอล้วงสูตรเด็ดที่เชฟไอใช้มัดใจหนุ่มแม็กจนอยู่หมัดบรรดาสาวๆเตรียมจดสูตรได้เลย กับเมนู
ผัดกะเพราตับค่ะ
ตับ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 ทำไมถึงเป็นเมนูนี้
เขาชอบกินตับค่ะ
เออเราก็เลยไปคิดอย่างเงี้ยเหรอเขาชอบกินตับ
ตับไก่
ตับไก่ตับหมูทำอะไรง่ายๆเลยเหรอกะเพราตับง่ายๆเลยเหรอ
ง่ายๆเลยค่ะ
ง่ายไม่ง่ายไม่รู้แต่ได้ยินว่าแค่ผัดกระเพราตับเนี่ยใช้เวลาคิดสูตรนานถึงสองปี โอ้ my god พิถีพิถันทุกจุดจริงๆมาเริ่มต้นจากที่ตับกันก่อนจ้ะ
Oh my god.
ตอนแรกเดี๋ยวพี่บุโกะจะต้องสับ
ทำไมให้มันต้องสับอ่ะ
ซับเอาเลือดเขาออกค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ เวลาทำเขาจะไม่คาวค่ะ แล้วก็เลือดไม่ออกมาเยอะ เราต้องให้ผิวสัมผัสด้านนอกของเขามีความแห้ง
ดีฉันจะจำไปทำเพราะถึงฉันถึงว่าเอ๊ะทำไมบางร้านเขาช่องซับอะไรอย่างงี้ก่อนออกเขาเอาเลือดออกก่อน
ใช่
เราจะเริ่มจากการใช้น้ำมัน olive oil ใช่
เราจะค่อยๆผัดตัวกระเทียมต้นอ่อนกระเทียม
อ่ะโอเคเมนูนี้ทำบ่อยไหม
แค่ปีละครั้งก็พอละค่ะ
มันเหนื่อย
มันหายากค่ะ เพราะว่ากระเทียมที่เราใช้เราใช้ต้นอ่อนกระเทียมจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
หรอ เอาหรอ
จะหาได้แค่ปีละหนึ่งครั้ง
มันออกช่วงเดือนไหนดูป่ะ
ช่วงน่าจะปลายปีค่ะ เขามีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่ากระเทียมทั่วไปเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดผัดไปสักพักเขาจะมีกลิ่นหอมเขาจะหอมกว่าปกติ
หอมจริง เฮ้ยหอมจริงด้วยอ่ะ
มันจะมีความหอมออกเลย ต่อไปนะคะ เราจะใส่ตัวนี้ลงไป
เราใส่รวมเลยไหมคะหรือว่าเอาโอเคหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ หมดเลย
บ้ามันเยอะไปแล้วแกมันกระเทียมมันเยอะไปอ่ะ
เสร็จแล้วเราจะใส่พริกค่ะ
ใส่เลย กระเทียมมันเยอะมากเลยกะเพรากระเทียมใส่ตับจ้ะ
เสร็จแล้วเราจะใส่
มา
ตับลงไปค่ะ
โอ้ก็ไม่มีอันนั้นเลยเนาะเธอเนาะมันดูแห้งๆไปเลยเนาะ
เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำสต๊อกลงไปนะคะ แล้วเราก็เริ่มปรุงเลยค่ะ เป็นซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลค่ะ
หมดนั่นเลยไหม
หมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำปลากับตัวซอส
ปรุงรส
ใช่ค่ะ
จากนั้นก็เร่งไฟตั้งทิ้งไว้จนได้ความสุกที่พอดี แล้วก็ค่อยกลับตับทีละชิ้น ทีละชิ้น ฟังไม่ผิดค่ะคุณผู้ชม เชฟไอกลับตับทีละชิ้นจริงๆ
ก็คือว่าเราไม่ผัดอันนี้เขาใช้วิธีกลับเอา มันก็จะได้ไม่เละด้วย
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เสร็จแล้วเราจะใส่ผักลง
ไม่น่ากินเนาะ
กระเพราตับสูตรสองปีจานนี้เจ๊บุ๊กใช้เวลาทำไปกว่าครึ่งชั่วโมง ดูผลลัพธ์หน่อยสิคะไหนชิมหน่อยสิคะ ว่าพอจะใช้มัดใจหนุ่มๆ ได้อะเปล่า
พี่แม็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไอเองค่ะอาศัยกะเพราให้พี่แม็กกินด้วยค่ะ
โอ้โหน่าทานมากเลยครับ
สวัสดีค่ะน่าทานไหมคะ
น่าทานมากเลยครับ
อันนี้เราทำเองเลยนะคะ
โอ้แบบที่ชอบเลย
ลองชิมดูไหมคะเอาลองชิมดูนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวลองทานดู
อร่อยมากเลยครับ
ไม่เสียชื่อที่ผ่านการแข่งขันทำอาหารมาหลากหลายเวที แต่ผู้ชนะตัวจริงไม่ใช่เธออย่าเสียใจด้วย อ่ะ หลบไป เพราะวันนี้หนุ่มแม็กเขามีเซอร์ไพรส์เล็กๆ มาตอบแทนความใส่อกใส่ใจของเชฟไอ ที่คอยดูแลมาตลอดตลอด มา หวานมดขึ้นจริงๆ
ครับผมก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกอย่างที่ดูแลอาจจะเป็นคนที่เอ่อมีรายละเอียดเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ขอบคุณที่จำได้ทุกอย่างแล้วก็สม่ำเสมอด้วยครับขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ยฉันว่ารายการฉันไม่ใช่เป็นรายการตลาดสดพระรามสี่แล้วแหละมันเป็นรายการรักรายการ love
จริงๆต้องชื่นชมความสามารถก่อนค่ะ ที่วันนี้เซอร์ไพรส์สำเร็จ
เออ
เพราะไม่รู้ตัวเลย
กอดกอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
<laughs> ถ้ามีคำว่าคลังเนี่ยจะดีใช่ครับคลังเงินคลังทอง
ขายดีจะเฮง อ๋อปลูกต้นไม้อยู่หลังร้าน
เพื่อที่ว่าเงินที่เข้ามาจะได้ไม่ไหลลงคลองไปเพราะว่าข้างหลังร้านจะเป็นคลอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังไม่หมดเหรอ
มีวันหนึ่งลูกค้าไม่เข้าร้านเลยไหว้สัมภเวสีหน้าร้าน
มาแล้ว
ไปมูวัดแขกสูงสูงคมคมหล่อๆตามใจเราแล้วก็ขอรวย
คือขอครบเลยอ่ะเขาแก็บกูแล้วที่ขอเทพทำงาน
ขอครบ ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย พริกไทยตราไร่ทิพย์ เห็นเป็นคู่รักวัยรุ่นที่น่ารักแบบนี้ใครจะเชื่อว่าทั้งคู่เป็นสายมูตัวบิดามารดาเลยล่ะค่ะ เห็นร้านสวยๆแบบนี้มูทุกจุด เปิดมาไม่เท่าไหร่ ยอดขายแตะหลักหมื่นทุกวัน มูยังไงให้ปัง ต้องมาล้วงกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ
เริ่มต้นจากน้ำผุดครับพระอาจารย์บอกว่าน้ำผุดเนี่ยคือการดึงทรัพย์ขึ้นมาจากดินจำเป็นสำหรับร้านอาหารมากๆ
อืม พอเดินมาอีกหน่อยหนึ่งนี่นะเขาบอกว่ามีนี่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  มีเขาเรียกว่าเจิมใช่ไหม
ใช่ครับพระอาจารย์เจิมให้
แล้วที่เจิมนี่ไม่ได้เจิมแค่หน้าร้านนะจ๊ะ ไปชื่อร้านอาหารใต้ ไปร้านพาสต้า ไปจนถึงเครื่องเก็บเงินเจิมหมด ไม่พลาดสักกระจุดโธ่ไม่ค่อยมูเลยนะแม็ก
อะไรเธอมีต้นส้มอีกแล้วเหรอ
ค้าขายต้องมีส้มอยู่หน้าร้านแต่ว่าผม
ร้านคุณนี่เชื่อพระอาจารย์ทุกอย่างเลยนะตั้งแต่ฉันฟังมาพระอาจารย์บอกทุกอย่างคุณทำตามพระอาจารย์ทุกอย่าง
อีกจุดที่บอกเลยว่าสำคัญมากๆค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่ช่วยให้ลูกค้าไหลมาเทมา วันไหนไม่ทำร้านเงียบสงัด
ไหว้สัมภเวสีหน้าร้าน พระอาจารย์บอกว่าถ้าเราดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะช่วยเรียกลูกค้าให้เราเอ่อ
รถเรียนเขาดี เคยลืมไหมเคยลืมไหม
มีวันหนึ่งลูกค้าไม่เข้าร้านเลยไม่เข้าแบบไม่มีเลยตอนเย็นละเราให้น้องมาเก็บถาดเข้าบ้านปรากฏว่าน้องจุดธูปแต่ว่าไม่ติด
แสดงว่าไม่ได้เขาก็เลยไม่ได้กินไงจุดธูปแต่ไม่ติดต้องดูให้ดี
ด้วยครับ ใช่ครับ
เพราะจริงๆตรงบริเวณนี้มันปราบเซียนมากนะคือเข้ามาปุ๊บพอเลี้ยวมาปุ๊บเนี่ยถ้าขับไม่ดีก็คือเลยไปเลยมันต้องคนที่อยากกินจริงๆมาร้านเราอ่ะถูกต้องไหม
เดินมา ครับผม
เนี่ยถึงบอกว่าเออนี่ร้านเขาดีนะนอกจากจะมีเรื่องรสชาติแล้วเรื่องมูก็ห้ามพลาดเคยได้ยินไหมสวยห้าสิบดวงห้าสิบ
นี่แค่หน้าร้านนะจ๊ะ เปิดประตูเข้ามาดูในร้านเจอเลยป้ายร้านค่ะ แม็กบอกเพื่อความสบายใจ เลยขอจัดเต็มซะหน่อย
เราตั้งชื่อร้านว่านิยมปักใต้ผมก็ไปบอกพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ก่อนที่จะทำป้ายพระอาจารย์ก็บอกว่าถ้ามีคำว่าคลังเนี่ยอยู่ที่มุมด้านซ้ายบนจะจะดีใช่ครับจะเหมือนคลังเงินคลังทอง
ขายดีจะเฮง หายากนะร้านที่จะขายได้แบบหลักหมื่นไปปลายทุกๆวันเนี่ยแล้วเพิ่งเปิดด้วยกี่เดือนนะคะ
ใช่ครับ เดือนกว่าครับ
อุ้ยตายละ
กำลังเปิดได้
ฉันจะต้องถามพระแล้วว่าพระอาจารย์คือใคร
พระอาจารย์ที่ผมบวชด้วยนะครับชื่อพระอาจารย์เทียนชัยอยู่ที่วัดเทพสรธรรมารามตรงถนนสามสี่ห้าครับ
อืม ใครอยากจะไปเอ่อมูตามคุณเขาก็ไปได้เลยนะ ไม่ได้บอกให้งมงายแต่ว่ามันได้จริงเนี่ยเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังไม่หมดเหรอ
ร้านไหนข้างหลังเป็นคลองแบบนี้ต้องระวัง เพราะเงินที่หามาอย่างยากลำบาก อาจจะไหลหายไปได้ง่ายๆ แต่แม็กมีวิธีแก้มาให้อีกแล้วล่ะค่ะอะยังไงไปดู
หลังร้านก็คือเราจะมีการปลูกต้นไม้
อ๋อเหรอ
ครับผม
ไหนเดี๋ยวเขาได้เดินหนูดูหน่อยสิอ๋อปลูกต้นไม้อยู่หลังร้าน
ด้วย ใช่ครับผมเพื่อที่ว่าเงินที่เข้ามาจะได้ไม่ไหลลงคลองไปเพราะว่าข้างหลังร้านจะเป็นคลอง
เออ คุณนี้แบบเก็บทุกเม็ดจริงๆนะประตูเปิดปิดด้วยทุกครั้ง
ครับ
การเงินไหลออกไป
ด้วยอันนี้เดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยวยุงเข้า
อ๋ออยู่
มันอดคิดไม่ได้จริงๆค่ะ ก็เล่นดักทุกจุดเบอร์นี้ แต่คู่นี้เขาไม่ได้มัวแค่เรื่องค้าเรื่องขายนะหนู ความรักที่เห็นกันหวานๆเนี่ย ก็มูจ้ะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากตอนแรกอะค่ะ ไปขอพรไปมูวัดแขก
มาแล้ว
ก็ขอบอกว่าขอผู้ชายสูงๆกว่าเรา ขอที่หน้าคมๆ
หล่อๆ
หล่อๆ แล้วก็ตามใจเรา แล้วก็ขอเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองเยอะๆ
เออ
แล้วก็ขอรวย
อืม คือขอครบเลยอ่ะ
ขอครบเลย
ไม่อยากจะเมาส์เลยที่มาเจอกันได้ก็เพราะเชฟไอไปมูมา ขอปุ๊บมาปั๊บเพื่อนส่งโปรไฟล์ผู้ชายมาให้เลย เพื่อนบอกว่าหนุ่มหล่องานดีคนนี้ยังโสดแหม่ได้ผลทันตา
ก็เลย follow ไอ จี ไป
เออ
แล้วปรากฏว่าเขารับ แล้วเขาก็ติดตามไอกลับ
เออ ถ้าเขากดรับเราแล้วแล้วเขาฟอลเรากลับแสดงว่ามีใจไอ้ว่าไงพอเขาทักมา
ไอรีนค่ะ
เขาแก็บกูแล้วที่ เทพทำงานนะมึง
จากวันนั้นถึงวันนี้ทั้งคู่ก็อยู่ดูแลกันมาสามปีแล้วล่ะค่ะ ช่วยกันทำตามความฝันจนมีร้านอาหารยอดปังๆ ให้เราได้ไปตำกันแบบนี้ เห็นคนเขารักกัน เราก็แฮปปี้ไม่อิจฉาเลย จริงจริงสบาน
วันนี้อย่างที่บอกเลยนะแหมมันไม่ไหวเลยเพราะความรักมันอบอวลเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นคู่รักที่เขาเปิดกันลงตัวนะตั้งแต่อาหารอิตาเลียนคู่กับอาหารใต้มันเปิดได้ยังไงมันเข้ากันได้เพราะเคยดูร้านเขาสิเพิ่งเปิดได้เดือนกว่าๆปังมากๆรายได้หลักหมื่นไปปลายนิยมปักใต้วันนี้บุโกะนะขอบคุณมากๆเลยคุณผู้ชมขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
สำหรับเสาร์หน้านะคะบุโกะจะพาไปอร่อยไปแซ่บที่ไหนต้องรอติดตามรายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โพลิพัทจัดให้